ห้า สถานที่ไหว้เสริมโชคลาภดิถีธาตุไม้ วัดเล่งเน่ยยี่ เยาวราช ไหว้ขอพรแป๊ะกงแป๊ะม่า เทพเจ้าโชคลาภ หมอเทวดาเทพคุ้มครองดวงชะตา หันหน้าเข้าวัดอยู่ทางขวามือ เป็นทิศหีบสมบัติของบุคคลธาตุไม้ ศาลเจ้าเล่งบ๊วยอีเยาวราชซอยหก ศาลแต้จิ๋วเก่าแก่ สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ตั้งอยู่เยาวราชซอยหก เจริญกรุง ยี่สิบเอ็ด ใกล้วัดเล่งเน่ยยี่ เป็นทิศชัยโค ขุมคลัง ของบุคคลดิถีธาตุไม้ ศาลเจ้าไต้ฮงกง พลับพลาชัย ไต้ฮงกงเป็นนักบวชในสมัยราชวงศ์ซ่ง ศาลเจ้าตั้งอยู่ที่มูลนิธิปอเต็กตึง ธาตุประจำเป็นไม้ ไหว้ขอพรเรื่องโชคลาภผลงาน ศาลเฮ่งเจียวัดสามจีน ไตรมิตร ศาลเก่าแก่ชื่อดังย่านเยาวราช บนถนนพระรามสี่ใกล้ถนนเจริญกรุง องค์เทพแกะสลักจากไม้มงคลโบราณ ลงรักปิดทองมีอายุยาวนานหลายร้อยปี ถูกอัญเชิญมาจากประเทศจีน เป็นทิศโชคลาภของบุคคลดิถีธาตุไม้ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ฟังโบสถ์เก่าและวิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำสแกกรัง ผู้ที่เกิดดิถีธาตุไม้ ไหว้ขออำนาจบารมี ตำแหน่งหน้าที่ ฟังวิหารแก้วสมเด็จองค์ปฐมและบุษบกตั้งสังขารหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผู้ที่เกิดดิถีธาตุไม้ ไหว้ขอโชคลาภช่วยให้สมหวัง